สวัสดีมะแรงนะครับแฟนเพจตี้นะฮักทุกท่านนะครับวันนั้นเฮาเนี่ยตำจิ้นไปเรียบร้อยละวันนี้เฮามายำจิ้นกันดีกว่านะครับหั่นผักไผ่หน้าบ้านเนี่ยโป่งเพราะนะฮะอันนี้คือผักไผ่นะครับชื่อภาษากลางมันคือผักแพรวเวลา <laughs> สลิด <laughs> อยู่บ้านชื่อผักไผ่ไปอยู่ตรงหน้าหน่อยตรงหน้าหน่อยเนี่ยเป็นผักแพรว <laughs> เขาก็จะเก็บผักไผ่แอนหอมด่วนนะครับผมเนาะหอมด่วนนี่คือสาระแหน่นะครับผมเนาะแล้วเราก็จะมาเก็บจะไข่นะครับพอนะ <laughs> มันคือจะไข่ <laughs> มันไม่ใช่จะไข่นะครับนะวันนี้บะหมี่ต้นมันต้องเอาใบมันก็ได้นะครับมาเป็นยังเอาใบมันมาโจ้งใส่น้ำนะครับผมเนอะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับวันนั้นผมตำจิ้นผมก็จะจิ้นเกลือเพราะฉะนั้นวันนี้ผมยำจิ้นผมก็จะใช้จิ้นเกลือเหมือนกันนั่นแหละนะครับเนอะรอบต้นเดือนแปลงเรียบร้อยละใครเขาได้ก็เอิ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้นะจ๊ะเขาก็จะเอาจิ้นเกลือเนี่ยนะครับเอามาซอยเป็นบะล่อมก้อมแก้มอีนะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็อย่าเอาไปต้มนะครับต้มไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ามันจะเริ่มเปื่อยนะครับที่จริงมันก็ไม่ได้เหนียวอย่างเงี้ยต้มมานะนะครับเนอะถ้าต้มไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ลองมาใจพอมันแหกกำนะครับถ้ามันเริ่มใกล้ละนะเราก็จะปล่อยมันต้มไปเรื่อยๆแหมสักกำนะครับใจเย็นๆเมนูนี้ไม่ต้องฟังนะฮะถ้าฟังก็ไปซื้อกินเอาง่ายง่ายดีนะจ๊ะนะตอนนี้เราก็มาโซ่ยผักไผ่แอนหอมด่วนของเรานะครับแล้วก็เอามาซอยเกียมไว้นะครับตอนนี้จิ้นหมูเกลือเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราเอาขึ้นมาก่อนนะครับเอายำตึงอย่างอี้มาได้นะครับมาบลามนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วนะเราก็เอามาตัดแถมรอบนะครับมันค่อยใหญ่แก่ไปหน่อยนะครับเดี๋ยวมันเข้าปากมาได้นะสุดนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาไปตำนะครับผมเพราะว่าเราจะให้มันกินง่ายที่สุดนะจ๊ะพอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอาอีคำเบิ้งมาตั้งไว้ก่อนนะครับงามนะฮะวันนี้บอกเขาได้ใจคำเบิ้งเลยมันนักนะฮะแขนผมเจ็บแขนนิดหน่อยนะจ๊ะนะแล้วเราก็เอาจิ้นเกลือที่เราตัดไว้ตะกี้นะครับเอาใส่คำเบิ้งแล้วก็ตามไปเรื่อยๆเลยนะครับตามจะมันยีแซนแตนนี่เลยนะครับถ้ามันยีแซนแตนนี่ก็ถือว่าได้เรียบร้อยนะจ๊ะเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะเอาทอกคืนไปในน้ำอย่างเก่านะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตัวเนี้ยไปยำนะจ๊ะน้ำมันแทบเอาขว้างเตือนนะครับเสียดายมันนะจ๊ะอ่ะนะครับไอ้ส่วนต่อไปเนี่ยใครจะใส่ก็ได้มาใส่ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับนั่นก็คือหอมขาวจะไข่และกะปินิดหน่อยนะครับใส่หื้อน้ำมันนัวบ่ได้นะมันจะมีอย่างอะเนอะอ่ะถ้าใส่ทุกอย่างเรียบร้อยตามเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อย่าเคาะมันขึ้นมาแล้วก็ไปโจ้งใส่อันที่เราเตรียมไว้ตะกี้นะครับเปิดไฟแหมสักรอบนะครับเพื่อมันเข้ากันนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเตรียมกะละมังสำหรับยำกันดีกว่านะครับกะละมังนี่ตั้งแต่สมัยยายผมเป็นสาวละนะครับเนอะเราก็อย่าทอกกูอย่างที่เราต้มไว้ตะกี้นะครับเอาใส่ในหม้อในกะละมังนั่นนะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลากาตุประมาณสามวนนะครับถ้าอย่าวนให้มันลำต้องวนตามเข็มนาฬิกาตามที่ตุเป็นวนรอบวิหารนั่นนะนะครับเนอะนะแล้วก็จะเป็นผงปรุงรสกาลุงแดงเกลียวเมี่ยงนะครับผงนัวกาพ่อครัวไปแอลนะจ๊ะแล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นพริกลาบนะครับที่ผมซ่าเหลือวันนั้นนะฮะ <laughs> เฮาก็ใส่แหมสักหน่อยนะครับ เราใส่นักมันเผ็ดนะครับ พอใส่พริกลาบเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะกวนทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับผมเนอะ ถ้ามันเข้ากันเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะซิมดูนะครับผม ถ้ามันลำแล้วก็เปาะนะครับ นะ ถ้ามันจางอย่างก็ใส่ไปนะครับผมเนอะ อ่ะ แล้วก็จะเอาหอมด่วนแอนผักไผ่นะครับ หอมป้อมนะจะใส่เข้าไปเลย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหอมแดงนะครับ ใส่ให้มันหอมนะครับเนอะ กลนซ้ายกลนขวากลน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 ให้มันเข้ากันนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะ มาจัดวางใบตูนอันสวยงามของเรานะครับผมเนาะ โป่งเรียบร้อยละ แล้วเราไปเอาถ้วยวางลงไปนะครับ จัดจานนะครับ เราก็จะมาตักยำจิ้นแห้งของเราเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูคนมักกินนะครับ เมนูนี้บ่ใจ้ต๋ำจิ๊นเนอะ มันคือยำจิ้นแห้งนะครับ นะ น้ำมันจะมีคลุกคลิกนะครับผม มันจะบ่แห้งแดกๆเนอะสูเนอะ ปั้นข้าวนึ่ง จุ่มลงไปเลยนะครับ จะไปจุ่มมือในข้าวหน่อยนะ Everybody ยอก อ่ะ อย่างคือนะครับ หอมพริกลาบ อ้อ นะฮะ <laughs> ลองเอาไปเยียะผ่อนะครับผมเนาะ จิ๊นนี่มันตึงคือนะครับ กินจะได้มันก็ตึงคือจิ๊นนี่นะ <laughs> นะ อ่ะ ลองไปเยียะผ่อนะครับผมเนอะ เมนูนี้มีจื้อว่ายำจิ้นแห้งนะครับผมเนอะ ผมใจ๊เป๋นจิ๊นเกลือนะครับ ใผอยากได้จิ๊นเกลือก็เอิ้นมากั๋นแล้วกั๋นนะครับผมเนาะ ก็หาแป๋งแล้วนี่ออกเต๋ามาใหม่ๆนะครับผมเนอะ นะ แล้วก็ปะกั๋นคลิปหน้านะครับ จะเยียะหยังใดก็ว่ากั๋นแหมกำนะจ๊ะ เจ้านะ เออ บ่ใจ้กะ ผิดช่อง <laughs> แต้ม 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 <laughs> ปะกั๋นวันพูกนะครับ บ๊ายบาย